สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการนะคะ เก็บเงินปลายทางให้ด้วยจะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 วันนี้นะคะ เริ่มกันที่พระหลวงพ่อทวดนะคะ พระของขวัญหลวงพ่อทวดวัดห้วยมงคลนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ นี่นะคะนี่จะเป็นด้านหลังพระนะคะ เป็นพระของขวัญนะคะ วัดห้วยมงคลหลวงปู่ทวดนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่2นะคะ รายการที่2เป็นเหรียญมังกรปากน้ำโพรุ่นเจ้าขุมทรัพย์นะคะ เหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่2นะคะ เนื้อผิวสวยๆเลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ รายการที่3นะคะ เป็นแผ่นไม้สักนะคะ หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้จะได้มาพร้อมกล่องเลยนะคะ นี่ รุ่นบูรณะพระปางนะคะ ปี 2551 นะคะ เป็นรายการที่3นะคะ รายการที่4นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่5นะคะ อันนี้จะเป็นทรงกลมนะคะ ใส่กรอบข้างแบบนี้เลยนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ รายการที่5รายการที่6นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เหรียญเจ้าสัวด้านหลังมีตาสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ รายการที่7นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ รายการที่8นะคะ เป็นไอ้ไข่นะคะ เด็กวัดเจดีย์มหาเศรษฐีพันล้านรวยรวยรวยนะคะ รายการที่9นะคะ เป็นพระนอนนะคะ ด้านหลังมีปั๊มตาสัญลักษณ์นะคะ รายการที่9รายการที่10เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ ด้านหลังจะเป็นร5ปี2537นะคะ เป็นเหรียญเนื้อกระไหล่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่11นะคะ เป็นพระปิดตาด้านหลังแบบนะคะ รายการที่12นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ เหรียญสามกษัตริย์รัชกาลที่9นะคะ รายการที่13นะคะ เหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นสุขใจนะคะ เนื้อกระไหล่สวยๆเลยนะคะ หลวงปู่ศิลา วัดโพสีสะอาดนะคะ รายการที่14นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ รายการที่15นะคะ เป็นเหรียญพระครูสังฆรักษ์อวยพรนะคะ วัดดอนยายหอม อีกด้านหนึ่งเป็นหลวงพ่อเงินดอนยายหอมนะคะ แบบนี้เลยเป็นเหรียญเสมานะคะ รายการที่15นะคะ รายการที่16นะคะ เป็นพระสมเด็จโตนะคะ เนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะ นี่ ด้านหลังจะมีคราบรักนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่16นะคะ รายการที่17นะคะ เป็นพระผงหลวงปู่มหาศิลานะคะ พระผงดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งวัดโพสีสะอาดนะคะ เป็นรายการที่17นะคะ รายการที่18นะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ ด้านหลังพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมมีมวลสารนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่18นะคะ รายการที่ 19 นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ หน้าสวยๆนะคะ ใส่กรอบเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 19 นะคะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ เป็นพระคุณแผนเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะ ด้านหลังจะเป็นรอยกดพระซุ้มกอนะคะ แบบนี้เลย เป็นรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นพระหลวงพ่อโสธรนะคะ พระหลวงพ่อโสธร นี่สวยๆนะคะ องค์นี้ เนื้อผิวเป็นสามกษัตริย์นะคะ รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์เล็กๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 25 นะคะ องค์นี้หนูไม่ทราบที่นะคะ นี่หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นพระ 25 ศตวรรษนะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ เนื้อกระไหลองค์เล็กนะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นเหมือนพระปิดตานะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นเหรียญเสมา หลวงปู่เอี่ยมนะคะ พ.ศ. 2467 รายการที่ 30 นะคะ เหรียญหลวงพ่อสุด วัดกาหลงนะคะ ปี 2521 นะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นพระผงรูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ รายการที่ 32 นะคะ เป็นรูปเสือพระวงศ์นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ องค์นี้เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 34 นะคะ เหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณนะคะ มีต่อโค้ด9 9 รอบนะคะ เมตตามหานิยมปี 2536 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นพระ สมเด็จจิรดานะคะ รายการที่ 36 นะคะ เป็นเหรียญพลิกชีวิตนะคะ หลวงปู่อิมวัดทุ่งนาใหม่นครศรีธรรมราชนะคะ ด้านหลังเป็นพระปิดตานะคะ รายการที่ 37 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดง หลวงพ่อเจริญนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 37 นะคะ รายการที่ 38 นะคะ เป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิม ฉลองอายุครบ 8 รอบนะคะ พ.ศ. 2518 นะคะ รายการที่ 39 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ ด้านหลังมีต่อโค้ดนะคะ ปี 2485 นะคะ องค์นี้ รายการที่ 40 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ องค์นี้รายการที่ 40 นะคะ ปีพ.ศ. 17 นะคะ สำนักสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปาง เป็นรายการที่ 40 นะคะ รายการที่ 41 นะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ วัดบ้านไร่ เป็นเหรียญปีพ.ศ. 12 นะคะ รายการที่ 42 นะคะ เป็นพระ กิ่งนะคะ พระกิ่งสองหน้านะคะ องค์นี้รายการที่ 42 นะคะ รายการที่ 43 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะเยือนอินเดียนะคะ ปี 2519 องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 43 นะคะ รายการที่ 44 นะคะ เป็นพระหลวงปู่หมุนนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นนารายณ์ทรงครุฑแบบนี้เลยนะคะ มีเขียนว่าวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะคะ รายการที่ 45 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ เหรียญจัตุรพิธพรชัยนะคะ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์วัดเขาใหญ่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 45 นะคะ รายการที่ 46 นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ เป็นปิดตาพิมพ์เล็กนะคะ องค์นี้รายการที่ 46 นะคะ รายการที่ 47 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดด้านหลังนะคะ มีตาสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะคะ ใส่กรอบเรียบร้อยเลยนะคะ สวยๆ เป็นรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้รายการที่ 48 นะคะ รายการที่ 49 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีมวลสารสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะนี่สวยๆเลย มวลสารขึ้นชัดนะคะ เป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ เป็นพระสมเด็จมีคราบรักปิดทองนะคะ ด้านหลังผิวองค์นี้นะคะ จะมีความขรุขระแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 50 นะคะ รายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งผิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ